โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับพบกับผมนะครับ Neptuna and Nook นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเพลงใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า AttraqtiA นะฮะ ซึ่งเห็นทุกคนบอกว่าไอเพลงนี้มันเหมือน10 บวกเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ไปดูฉากมาแล้ว นะผมว่าคงจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเล่นเองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะผมก็เลยมาซื้อเล่นเองดีกว่านะ จะได้รู้กันไปเลยนะว่ามันยากหรือมันไม่ยากนะ อันนี้เป็น first try ของผมนะ ก็คือเล่นครั้งแรกนะฮะ ก็ทุกคนมีความเห็นยังไงก็มาบอกกันด้วยนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะ คลิปนี้ผมขอทั้งหมด 6 ไลค์ด้วยกันนะฮะ นะ ถ้าถึงนี่จะเป็นการถ้าถึงนี่จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะถือว่าทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่ามา อือหือ ยากใช้ได้เลย โอ้ยากมาก <laughs> อะไรเนี่ย กดแทบไม่ได้เลยนะไอช่วงแรกๆหลังๆพอรู้เรื่องอยู่หลังแรกๆไม่รู้เรื่องเลยผมอะ โอเค นะครับก็ นี่คงจะเป็นการ <laughs> ยากอยู่นะแพ็กนี้ เอ้ยเพลงนี้ยากอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาว่ากันนะสำหรับเพลงนี้ นะครับ โอเคนะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมนะคลิปนี้6ไลค์นะฮะ โอเคเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย